มีหลายคน ถามผมนะว่า เข็มขัดซูลูเนี่ย รับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ จุดประสงค์หลักที่ผมทำออกมาจริงๆก็คือสำหรับเป็นเข็มขัดร้อยอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ แต่มีหลายคนถามรับน้ำหนักตัวได้ไหม ซึ่งจริงๆผมเองอ่ะ ไม่เคยเทสหรอก แต่ผมมั่นใจว่าของที่ผมทำออกมารับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรนะครับ ด้วยเรื่องของวัสดุที่นำเข้ามาอะไรเข้ามานะครับจุดประสงค์จริงๆสำหรับเข็มขัดยุทธวิธีเท่านั้น แต่วันนี้ผมจะมาลองเทสโดยใช้น้ำหนักตัวผมนะครับ ซึ่งผมหนักอยู่ประมาณแปดสิบสอง เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูว่ามันรับน้ำหนักตัวผมได้ป่ะ โดยจะใช้ผูกกับ อ่าคานลงจอดรถอันนี้นะครับ ลองดูกัน ก็ได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ ได้อยู่ หรืออาจจะเป็นเพราะด้วยอ่า ไม่มีแรงกระชาก นะครับ หรืออาจจะด้วยเวลาที่สั้นนะครับ แต่ก็ให้ผมมั่นใจเลยว่า เข็มขัดซูลูเอาอยู่นะครับก็เส้นนี้ผมใช้งานประมาณปีกว่า แล้วก็เอาไปใส่ฝึกด้วยนะครับ ผมมั่นใจว่า ซูลูไม่แพ้ของนอกแน่นอน ครับ